เพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
แกเราไปดูลิงที่ลพบุรีกัน
ลิงมีซิกแพคด้วยนะ
โอ้
มีแฟนหรือไม่มีแฟนก็คือต้องได้
สุดท้ายก็แอบแซบจนได้อะถ้าอยากได้ก็ต้องได้
จงรักและบูชาแฟนเพียงคนเดียว
เออเออ สวัสดีค่ะ พบกับเราในรายการ
นูหิว หิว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 เอ้เราไปร้านอะไรวันนี้
เพราละยำ
เพราละย
ใช่ค่ะ มีทั้งกะเพราแล้วก็มีทั้งยำใช่
ำยำเออใช่
เออเกือบแล้วเกือบแล้ว
มีทั้งกะเพรา มีทั้งยำหิวข้าวก็กินข้าวหิวยำก็กินยำเออมีครบ
ใช่ หรือจะกินสองอย่างเลยก็ได้แต่วันนี้เราสองอย่างเลยดีไหม
มีครบเออ ก็ได้นะ
เออ ก็ได้นะคือตอนเนี้ย
เออก็ได้นะแล้วก็ต้องจัดหนักจัดเต็ม
คือเดี๋ยวเราจะสั่งด้วยความหิวอะประเด็น
ใช่ นี่ร้านมันอยู่แถวไหนคะเนี่ยเรากำลังไปผ่าฝ่าฝนไปนะคะทุกคน
ใช่เปิดแมปค่ะ ดูแมป
ขับตรงมาจะผ่านร้านอาหารเอ่อไออุ่นดินแล้วก็พอชิดซ้ายใช่ไหมแล้วก็เข้าทางคู่ขนานมาแล้วขับมาอีกประมาณสามร้อยเมตรให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนนนทบุรีประมาณสองกิโลก่อนถึงสะพานเจ็ดนะคะเราก็จะเจอร้านเผาและยำอยู่ตรงซ้ายมือเล
อ๋อ อยู่ข้างสะพานเจดเลยเราใกล้เล่ยใช่ไหม
ย ใช อยู่ใกล้ๆสะพานเจ็ดนั่นเอง
เย้ ตอนนี้เราก็ถึงร้านแล้วนะคะ ชื่อร้าน
เพราละยำ
ใช่ ก็จะมีทั้งกะเพราแล้วก็มียำด้วยค่ะก็
ยำจากนี้เครื่องอืม
ใช่ เราพร้อมกินแล้วตอนนี้หิวมาก
ความแซ่บความแซ่บมาเลย
เราพร้อมขับรถฝ่าฝนมาเพื่อจะมาร้านนี้เลย
ใช่
ใช่ค่ะ
อดใจไม่ไหวแล้วอะต้องไปแล้วอะไปแล้วนะ
ใช่ดูเมน เอาไปสองเขาไปกันนะ
พร้อมลุย
เย้ อาหารก็ครบแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เมนูเยอะมาก
น่ากินทุกอันเล
เออ ใช่ เราต้องแบบเชิญพี่เพนเจ้าของร้านนะคะ
ย
มาแนะนำเมนูให้เราฟังดีกว่าว่าแต่ละอย่างมีอะไรบ้าง เชิญพี่เพนหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะพี่เพน
ก็จะเป็น signature ของร้านนะคะก็จะเป็นหมูยอไข่แดงค่ะ
ค่ะ
มีกะเพราถาดนะคะ มีต้มเล้งแซ่บค่ะ
ค่ะ
มียำกุ้ง two-tone นะคะใส่ไหลบัวค่ะ
โอ้ น่ากินมาก
แล้วก็มีหมูทอดต่างๆของทางร้านจะมีสามอย่างนะคะ ให้เลือกมีไร้มันคือไม่มันเลย แล้วก็มีคอหมู แล้วก็มีหมูสามชั้นค่ะ ทุกจานจะโรยด้วยกระเทียมเจียวปรุงรสของทางร้านโดยเฉพาะค่ะ
น่ากินมากค่ะ และนี่ก็คือน้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ เป็นน้ำจิ้มค่ะ
น้ำจิ้มแจ่วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
ใช่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่เพชรฝากร้านเลยว่าเออใครอยากกินเนี่ยต้องมาที่ไหนอะไรยังไง
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ก็ขอฝากร้านเพราละยำนะคะสะพานเจดค่ะเอ่ออยู่ถนนเลี่ยงเมืองนนท์นะคะ อยู่ฝั่งบางศรีเมืองค่ะที่ Facebook นะคะเพราละยำค่ะสะพานเจดสั่งได้ทั้ง ไลน์ แมน แล้วก็ GrabFood นะคะ search ชื่อร้านเพราละยำได้เลยค่ะขึ้นได้เลยค่ะ
เย้ดีไปเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่เพนขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เริ่ม
อร่อยแน่ค่ะ ดูหน้าตาก็อร่อยแล้ว อ่ะเริ่มจากอะไรดี
กะเพรา
เริ่มจากกะเพราเลยเหรอ หนักเลยเหรอ
กะเพราอะไรทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
เอ๊ะ
ใหญ่มาก
กะเพรา มันคือกะเพราถาดไงเออ
อันนี้คือกะเพราถาดใช่ไหมทุกคน
คือต้องมาสามคนปะมาเขาให้ไข่มาสามใบ
สามฟองอ่ะไข่
เออนะเดี๋ยวเราคุณชิมกันก่อน เป็นไงคะรสชาติ
เขาบอกไม่ใส่ผงชูรส
เข้มข้นปะ
อร่อย ใจเย็น
กลิ่นกลิ่นกะเพราขึ้นจมูกมาเลยแบบเข้มข้นมาก รสชาติเหรอคะ คือเขาแบบกะเพราเข้มข้นมาก พริกคือพริก กระเทียมคือกระเทียมแบบทุกอย่างแบบมันเข้ากันแบบเข้มข้นมากๆ คือแบบโอ้โห พริกแค่เห็นพริกก็ไม่กล้าคน
ก็คือเล้งอ่ะ ก็คือ เป็นไง
อุ้ย
แซ่บ
เล้งดีมาก เล้งดีรสชาติแบบว่า คือมันไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเหมือนทั่วไปอ่ะ มันจะเป็นแบบออกหวานแบบเหมือนน้ำซุปเขาอร่อยด้วยแบบน้ำซุปเขาดีแล้วก็แบบ
อืม
เปรี้ยวกำลังดีอ่ะ ไม่ได้เปรี้ยวโดดแบบ
แซ่บ
แซ่บมาก
กินอันนี้ดีกว่าหมูยอ
ใช่ อันนี้เป็นยำ ยำหมูยอใช่ไหม มีไข่แดงด้วย
อันนี้คือ the best ทุกคนต้องกินอ่ะ คือทุกร้านยำอ่ะต้องมีเมนูนี้
ต้องเมนูนี้
ใช่ นี่มันต้องกินอย่างนี้
โอ้โห กินขนาดนี้ ร้านเจ๊ง ยำเขาใส่ปลาร้าด้วยใช่ไหมอันเนี้ย กุ้งสดกับกุ้ง มันเป็นทูโทนแต่มันเป็นกุ้งสดกับกุ้งที่สุกแล้ว เออ นี่ชอบกุ้งสดมาก คือน้ำยำเขาดีจังอ่ะ โอ้ กุ้งตัวใหญ่มากค่ะ กุ้งตัวใหญ่มาก แต่ว่ารสชาติเขาเด่นมาก ถ้าถามว่าอยากมาอีกไหม บอกเลยว่าอยากมาอีก กุ้งเขาสดนะ เมื่อกี้นะกินแล้วแบบไม่มีกลิ่นคาวเลยด้วยไหน อันนี้หมูอะไรนะคะ
มันคอหมูแล้วก็หมูสามชั้น
อันนี้หมูไร้มันแน่เลยไม่มีมันเลยเนี่ย
มันมีคอหมูแล้วก็หมูสามชั้น
หน้าตาคล้ายๆคอแกเนี่ยข้าเลยจำได้
ทำไมพูดอย่างเงี้ย
<laughs> ส่วนอันนี้คือหมูไร้มันนะคะ ไม่มีมันเลย แป้งเขากรอบมาก คือเขาคลุกแป้งอะไรมา มันรสชาติดีอะ
หอมกระเทียมด้วย
คือใครชอบอะไรที่แบบเผ็ดๆเราอยากแนะนำร้านนี้
อืม ใช่เพราะมันแซ่บจริง
เขา แซ่บมากเผ็ดจริง
เล้งพริกยี่สิบเม็ดอ่ะ
อันนี้เหรอ
อันนี้เป็น
อันนี้คือหมูสามชั้น
หมูสามชั้น
ขอดูหมูสามชั้นหน้าตาเป็นยังไง
คล้ายๆข้าวหมูย่างแต่ว่า
มันเหมือนอันนี้กับอันนี้มาผสมกันนะ แบบมีเนื้อแล้วก็มีส่วนเป็นมัน
ใช่ เป็นมันด้วย แต่คงความกรอบ
เห็นแล้วก็อยากกินด้วย อันนี้ก็ดีมาก นี่หมูสามชั้นเป็นสามชั้นจริงๆด้วยดู อื้อหือ
ชอบคอหมู
ฟินมากฟินมาก
เพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
<laughs> เอาเอาแบบ
เอาพริกกี่เม็ด เอาพริกหนึ่งสองสาม
เอาเม็ดเดียวพอเม็ดเดียวพอเม็ดเดียว
เลือกได้เลือกได้
<laughs> เม็ดเดียวพอเดี๋ยวเดี๋ยวแบบว่าไม่มีหน้าไปยืนบนสังคม
แต่ว่าสิมันเริ่มต้นสิบอะ เรื่องของสิ
<laughs>
<laughs> คือสีเป็นคนที่ถ้าชอบใครนะ มันต้องได้
อ๋อ
มีแฟนหรือไม่มีแฟนก็คือต้องได้ ก็คือมันก็จะอ่อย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 
สีดูแรงเลยอ่ะสีดูเลวมากอ่ะตอนเนี้ย
จนได้
สุดท้ายก็แอบแซบจนได้อะแอบแซบ <laughs> คนนี้แอบแซบได้ใช่ตอนนั้นก็ ก็แอบเร็วนิดนึงอ่ะเอาจริงอ่ะ พูดแล้วก็เขินโอ้ยนินเผาทีขนาดนี้แล้วจนแบบโอ้โหเขินได้ขนาดนี้ของนินต้องแบบไปขุดกันขุดใน
ก็คือ
memory กัน
ไม่มีหรอก
อ๋อเรื่องนี้แอบแซบแอบแซบ คือนินอ่ะเป็นผู้หญิงที่แบบว่า ก็เหมือนจะรักแฟนอะเหมือนนะใช้คำว่าเหมือนจะอะไรเงี้ยแต่ก็แบบชอบแบบว่าชอบส่งส่งรูปผู้ชายว่าเฮ้ยแกคนเนี้ยแซ่บอะคนเนี้ยอยากได้อะ เคยเคยส่งคำคมอะไรมาให้นะที่แบบว่าให้เตือนเพื่อนอะ
จงรักและบูชาแฟนเพียงคนเดียว
เออใช่จงรักและบูชาแฟนเพียงคนเดียวคือมัน
อย่าแอบแซบไปทั่ว
คือมันอะเป็นคนส่งมาให้สินะแต่มันชอบส่งรูปผู้ชายมาคือมันมีแฟนแล้วมันก็ชอบส่งรูปผู้ชายมาเฮ้ยคนเนี้ยแซ่บอะอยากได้อย่างเช่นแบบคนสมมุตินะสมมติคนนั้นเขาอยู่ลพบุรีอย่างเงี้ยแกเราไปดูลิงที่ลพบุรีกัน
ลิงมีซิกแพคด้วยนะ
โอ้โหแอบแซ่บว่ะอันเนี้ยเขาแซ่บ
ลิงมีซิกแพคด้วย
แล้วสุดท้ายรู้ว่าเขามีแฟนแล้ว
ก็ไม่เป็นไรแล้วก็
ก็คือคติของนางของกลุ่มเราคือถ้าอยากได้ก็ต้องได้ ตอนนี้เราสองคนนะคะ ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่อยากจะมาแอบแซบแบบเรานะคะ
เฮ้ยแซบแซบกินอะไรแซบแซบแบบยี่สิบเมตรอะไรอย่างเงี้ยสิบเมตรมันไม่พอแล้วมันต้องยี่สิบเออ
แบบ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อแอบแซบใช้กับเราสองคนอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่กินอะไรแซบแซบ
ใช่ค่ะก็ร้านนะคะ ร้านเพราละยำค่ะ ก็จะอยู่ที่ใกล้ๆกับสะพานเจษเลยนะคะใช่ก็
ใช่
เจอกับพวกเราใน อี พี หน้านะคะ ว่าเราจะไปร้านไหนกันอีกเนาะในรายการหนู
หนูหิว
หิว
ลุยลุย
ไอ้นี่ก็น่ากินไอ้นู่นก็น่ากิน หืม ฟินอะ